บัดนี้ท่านทังหลายได้สมาทานศีลสมา,า,มมาทานกรรมฐานแล้วอันดับแรกที่สุดขอท่านทังหลายอย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิด้วยการกำหนดโลลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐานใหญ่จริงๆก็คือรักษาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่จะเพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คือนาปานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็พระมันายท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาหรือว่าภาวนาตามมัธยาไสยตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น <c oughs> เออความจริงความรู้ทั้งหมดนี่สำนักของเราเรารู้ครบถ้วนก็ขอให้ปฏิบัติตามมัธยาไส หราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทําอย่างนั้นทําอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้เราะว่าในสานักคนเราอัตยาสายด้ือการเข้าเ็้าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบบางท่านก็มีกําลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มีแต่บางท่านก็ต่ําเกินไปไม่มีอะไรเ,เลยก็มี ยังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมากอันที่ดีจริงๆก็มีมากฉะนั้นขอทุกท่านได้โปรดทราบว่าเจตนาของผมไม่มีการอคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีความปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบ ยิงไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลลาบางคราวบางคืนที่มาอธิบายท่นานฟังนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มีถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็าอาจจะถึงกับครางก็มีแต่ถึงอะไรก็ดีได้ศัยเจตนาดีนี่ไม่ใช่โอ,โอ้อวดหวังดีกับพุกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสองค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านหลายมีกําลังใจบริสุทธิ์ฝุดของตามกําลังที่จะพึงทําทได้การที่จะมีกําลังใจสูงและมีกําลังใจต่ําได้ธรรมะสูงธรรมะต่ําอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่านก็ถือว่าเป็นกําลังของจิตที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีกําลังที่เป็นอัุศล้ก็มาครอบงํามากจิตเราก็เผลอไป ถ้ากำลังใจที่เป็นอกุศลเดิมก็มาสลับสนุนอารมณ์ก็ดีเร็วการดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะคนวิสัยที่ทนานหลายจะพึงทจะพึงเป็นคนดีโดยจริยาทั่วไปรัพระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มากปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม,ไม่ถึงอริยามรรคอริยผล แต่ว่าทำตนเป็นกัญยานในชนบ้างสาธุชนบ้างทําภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกันเีงพิเศษฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้รักษากําลังความดีกันวันนั้นันไวให้เหมือนเกลือรักษาความเข็มความดีจะได้ไม่เสื่อมแต่ความจริงคนที่จะดีจริงๆจ,จะได้มักได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคําสั่งเรืำำ่องคานําแนะนํารืะอํานัดหมายกับเพื่อนฝูงก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีเพียงครั้งเดียวทําตลอดชีวิตนั่นจิตจะเข้าถึงความดีได้ต่อจากนี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตะลุยตามแบบฉบับที่ท่านบันทึกไว้ถ้าส่วนใดที่เห็นว่าไม่เข้าใจก็อยาจะอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าไม่เป็นคําสอนโดยตรงเป็นเพียงเอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเราเจ้าพึ่งเห็นท่านได้มาเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทาที่ท่านฝึกมาเพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต้องต้องช่วยตัวเองจริงๆงก็ครูบาอาจารย์ตายไปหมด ใน,นขณะที่ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจกความดีเป็นกรณีพิเศษได้แต่ถ้าว่าในสมัยนั้นก็สามารถทรงอภิญญาหาา้าในวิญญาหกเออทำหาา้าในวอภิญญาหกได้ได้สม,มาบัติแปดแต่ว่าในฐา,านะที่ปรารถนาถพุทธภูมิยังไม่มีโอกาสได้มรุมคผลต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ท่านบรรณาภาพไปแล้ว มีกําลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวยงตั้งใจกลับมาเพื่อไปสาวกภูมวันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่งจะเล่าตามบันทึกเลยจะไม่ทิมบายให้กว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้วความรู้พวกเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจิตคิดนิดหนึ่งเท่านั้นก็จะสามารถเข้าใจได้ เพราะนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึง่งเม่อะไรนะท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งมีคนเข้ามาหาท่านแล้วก็สมงสียก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาคำ่ำท่านบอกว่าต้องค่ำอย่างนี้อ่านหนังสือไม่ออกเดือต้อนจุดไฟแล้วก็ใช้กระแสะไฟอ่านเพราะต่อเวลากลางคืน ก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญสมธาธิก็ใช้กําลังของอะไรดีนะอภิญญาดีกว่าถูกต้องใช้กําลังข้อพิญญายกจิตโดยใช้มโนมยิทธิไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ิญญาใหญ่ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่ชุลามุนีเจดีสถาน พอ,อไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระวิธิตามานตัเงยหน้าขึ้นท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออกท่านตามมาที่องท่านก็ถามว่าทาำยังไงจะอ่านออกเพระพุทธเจ้าขา่ะท่านบอกว่าที่ประยุกตผู้ใหญก็เธอมีแล้วแต่สายที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม <c oughs> ที่ประโยคพ์ยานจึงไม่แจ่มใสเหมือนพระอาเรียเาจา้าฉะนั้นเพืเ่อให้ความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดควปฏิบัติแบบนี้ควรใช้าถาน,นีไปภาวนาจนเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌานมันเรื่องเล็กท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้วถ้าถาก็เห็นจะเป็นมงกฎพระเจา้าฉันบอกว่าอย่างนี้ว่าอิติส อิติปิโสวิเศเสยอีกอิเสเสพุทธมาเนีอีกอิโสตังพุทธปิติอีกนั่นกล่าวว่าคาถานี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทำให้เป็นฌานแล้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใสคนที่ตาไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้ เวลามืดมิดก็สามารถจะหายมองเห็นหนอกตื้อได้และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ <c oughs> ถ้าใช้กระถานี้เป็นชานทำไอย่างนั้นเป็นนั้นว่าท่านย้ำม,มาว่าไอ้มืดมิดมันก็อ่านหน้ือออกแล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำมาทํามันก็มันนานใช้เวลาเพียงครูเดียวจิตก็เข้าถึงฌานสี ตร,ตรงชานสี่สบายๆก็เลยว่ากระถึงชานแปดกทังชานแปดสบายก็หลบลงมาชานสี่ในรูปปานทําำไปทำมาก็เลยลองหลับตาอ่านหนังสือก็เห็นอ่านออกแต่ว่าวิธีนี้่านบอกว่าจะใช้ทั่วไปไม่ได้เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจําเป็นถ้าจําเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องหยิบหนังสือมา แต่ในเพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นก็ว่ายังไงวงเล็บขคงท่านมีไปบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทําได้จงอยาทําตนเป็นผู้พิเศษถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อหน้าคนถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่องถ้ามันจําเป็นจริงๆก็เอาจิตด,ดับจากภาพหนังสือหนังสือใช้ใจอย่างเดียวก็จะอ่านหนังสือออก นี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่านแล้วท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปนีใผมจะว่าย่อๆตามแบบของท่านถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยพระเจตวยอธิบายสันิดหน่อยต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้เจริญอะไรล่ะรูปพัทธอารมณ์อ๋อต่อมาท่านเจริญพระพุทธคุณทั้งบด พระพุทธคุณทั้งบทก็คือินิพิโสพระกวาหมดเลยกว่าจริงท่านว่าทั้งบทท่านบอกว่าพุทธคุณทั้งบทนี้ก็ไม่ถูกผมค้านนะถ้ามนทึกว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าท่านเล่นอินิพยโสทั้งบทมันสบายใจดีจนกระทั่งจิตเป็นชานสีแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นสุขจึงก็ตั้งถือพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ว่าอิจิต well? ิโสไปด้วยอาจิตจับพระพุทธโลกพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นอธิบายไว้ทำไมยังไงถ้าว่าอย่างงั้นถ่าบอกทำไปว่ากระถาสั้นก็ทําเป็นฌานได้กระทายาก็ทําเป็นฌานได้อิติปิโสทั้งหมดก็ทํเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสําคัญถ้าใจมันเป็นฌานเสร็จแล้วฟังของท่านไว้นะ ก้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบเขาจะเล่าให้ฟังตอนไหนที่มันสมควรสําหรับท่านท่านก็ไปใช้ตอนไหนที่ไม่สมควรก็ไม่ไม,ไม่ต้องไปใช้ต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรท่พระจุลามุนีเจดีสถานองค์สมเด็จพระวิชิตามารงุนตวรัสสำหรับรเกษี สำหรับเพื่อนอภิญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ก็ต้องจับกระสินน,นั้นจับกระสินอันนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อยแต่ความจริงเขาใช้ปัญิญากันจริงๆเขาจับอารมณ์ก็เรียกว่าเขาจับอภิญญารวมคําว่าปัญิญารวมเนี่ยนึกถึงอภิญญาสมาบัติคือนึกถึงอารมณ์กระสินทั้งหมดว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ใช้บทพจน์ภาวนาย่อๆโตๆ่ตัสตาปิญาให้ทำเพียงเด่มนี้เวลาภาวนาให้กำหนดลมหายใจเขาออกแล้วก็ทิ้งนิมิตเสียไม่ต้องไปใช้นิมิตในกระสินใช้โซตตาปิยาอย่างเดียวคือจับกำหนดลมหายใจเขาออกให้ถึงที่สุดคือการสี เท่านี้พิญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรียกสินอะไรทั้งหมดตามาทิกแต่งของท่านก็มาทําทํานั้นก็สบายใจอาพิญญาต่างๆมันก็รวมตัวเวลาจะใช้พิญญาก็ใช้โสตตะพิญญาอย่าลืมนะโสตตะพิญญาเป็นคาภาวนาเท่านี้ตามาทึกนี่ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสงวนที่กสิ ในเมื่อท่านไม่สงวนเริ่อจิ์ท่านก็สามารถทําได้ทุกคนถ้าจิตของท่านแต่อย่าลืมนะว่าท่านเจ้าของนิทรงสมาบัตแปดในเมื่อจิตทรงสมาบัตแปดจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาไม่ตเหน่งวินาทีถ้าเราไม่มีมียานมีชั้นไม่ถึงสมาบัต 8, แปดเราก็ทําตามกําลังของเรา จะทําได้ไม่เท่าทันแต่ว่าทําไปใกล้ใก้ทันค่อยๆทําไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีมันก็ใช้ได้เหมือนกันอ <c oughs> ขอสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนําไปใช้แกบอกว่ามีผลดีมากเอาละเรื่องนี้ก็ผ่านไปแนะนําบอกว่าท่านเห็นว่าอะไรพระนิพพานนิมิต ตอนนี้ท่านกล่าวว่าเมาื่อท่านขึ้นไปในพระจุลามุนีเจดีสถานพบองค์สมเด็จพระวิชิตามารทรงโปรดบอกว่าเออนี่ควรเจ้าจิตจับน,นิพพานได้แล้วแล้วควรถือนิพพานนิมิเตเสร็นสำคัญนี่ความจริงควย้อนต้นมานิดนึงตอนก่อนผมพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจห็นว่ามีความสำคัญก็เลยเล่าสู่กันฟัง ท่านบอกพิจารณาใช้นิมินิพานนิมิตเนี่ยท่านให้ภาวนาอย่างนี้นิมิตจิตตะขอโทษนิมิตจิตตินิมิตจิตตานิพานจิตตินิพานจิตตาให้ภาวนาถือพระนิพานเป็นอารมณ์อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพานเป็นอารมณ์มากขึ้นแล้วก็กําลังใจของเธอจะไม่คลาดจากนิพาน เมื่อกําลังใจของเธอจะไม่ค่าดจานิพานเมื่อเธอตัดพุทธภูมิมาแล้วต้องการเป็นพุทธสาวกความสําเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไปจงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นฌานสมาบัติความจริงท่านวงแลบกไม่เห็นจะยาก เมื่อจำคาถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตภาวนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่ยังไม่เอาติตเข้าร่างเมื่อทิศมาในกายมันยังลอยไปสู่คบต่างๆก็ใช้อารมณ์นี้เรื่อยไปจิตใจก็จับผนิพันธ์เห็นภาพผนิพันธ์สายเกวก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่นคือผนิพันธ์ยังไงยังไงเราตายชาตินี้เราต้องผนิพันธ์ให้ได้เรื่องร่างกายเรื่ทัพย์สินไ ปวาหมายสำหรับเรานี่แปลเราต่อมาตามมันทิ่ก็ท่านก็นว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเกรยเยกให้กระถาปราโมทโดยทรงปรารว่าต่อไปเมื่อเธอภาวนากระถาปราโมทเห็นแล้วอะไรทุกอย่างจะเห็นชัดเนจนแจ่มใส ตั้งนี้พอ่ออะไรเพราะว่าเธอในเวลานี้ดูนิมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมดถ้าใช้คาถาบทนี้แล้วทุกสายทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสก็เป็นนี้ตามแบบจะต้องมีสําหรับองค์สมเด็จตถสมมาสมพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าส่างสอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเฝ้ามาเนี่ยเราก็ว่ากันตามบันทึกของท่านนะจะมาโมเมโปเปตานนานแล้กับผมไม่ได้ทท้งนั้นถ้าใครทําได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนยิธิตก็ลองสอบกันเอาเพราะมโนวิจิเป็นเครื่องสอบความรู้ทางวุทธศาส์นาแล้วการปฏิบัตินี่กับความจริงมันก็เรื่องของใครของมันเหมือนกัน จะทำเหมือนกันทุกอย่างนั่นมันไม่ได้แ่านก็มาว่ากับเรื่องนี้ตอบไปดีกว่าเพราะคาถาปราโมทที่ทําให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุญานแจ่มใสจะจํำภาพเห็นภาพในมิตทุกสียงทุกอย่างได้โดยชัดเนจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระทีเวลาเที่ยงทว่าไวไงนิอ่อีอยหน่อยสิยว่าโดยสร้างในมิตเปรียบเทียบปรากฏ ผลว่าภาพมีมิตรและการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสทำไมอย่างนั้นสำหรับคาถาภาวนาน,นี้แท่คขให้ภาวนาว่าปราโมทใชยๆได้จับลมหายใจเขาออกเหมือนกันได้ก็ภาวนาว่าปราโมทปราโมทแล้วหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคแจวก็ทรงสอนให้เจริญอริยสัจ ตามที่อธิบายมาแล้วตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตลุยดีไม่ดีคือที่บายไปชาวบ้านชาวเมืองเสียสตังกันมากอยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคำอธิบายถ้จะเบื่อเสียสตางหลายสักเศษที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้ชาวบ้านเสียสตาังม,มากท่านนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจากอริยสัตท่านก็บอกว่าในการต่อไป ในการต่อมาอีกองสมเด็จตระสมาสมาสมัมุทธเจ้าสอนให้เจริญสมมือหานสี่เอาละสิโดยแจ้งว่าจะทำให้การรู้การเห็น,หนต่างๆชัดเจนดีขึ้นจําให้ดีนะว่าท่านที่ได้ทิพย์จุยานแลว้วก็ดีท่านที่ได้มโนยิทิแล้วก็ดี ที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไราไม่ชัดไม่เจนว่ากันตามลําดับมาท่านก็บอกว่าถ้าใช้พรม,มีหางสีแล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพรม,มีหางสีจริงๆและความจริงพรม,มีหางสีในแฝงอารมณ์เยือกเย็นทำอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นขอไม่ยากแล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกับผู้ถามคือพระพุทธเจ้าเอง ท่านตั้งกระทูถ้ถามเขาสอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทํากันยังไงแี่ท่านก็แก,ก้ท่านเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธแล้วก็สองไม่ผูกโกรธภายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญเอาสุภกรรมฐานและมรณา,านุสติกรรมฐานว่าเมื่อจิตตรงเมีหางสีแล้ว ก็ต้องเจริญอสุภกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวยแล้วก็เจริญมรณานุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสม,มอไม่ไม่ช่วยประมาทในความตายตอนนี้ท่านหมายเหตุไปนิดหนึง่งท่านหมายเหตุไปบอกว่ากรรมฐานนีมิตรองค์แรกได้ผลให้ผลได้ดี องค์แรกนี่ผมไม่ทราบว่าองค์ไหนอ๋อท่านมองเลยไปว่าอิติปิโสอิติปิโสเสสอีกน่ะก็มาถานนิมิตอันแรกให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ได้ปุพเนิวาสานุสติญาณจุตูปปาติญาณอาตีตังสิญานอนาคตังสิญาณปัจจุบันนำติญาณและยะฐานกมุตายานรู้ว่าทิปปจุบญญาณท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ท่านไม่คล่องทำไาอย่างนั้น ่านมีแล้วไม่คล่องแล้วเกิดคล่องขึ้นมาคือุทเพนิวาสานุปติยานก็ได้แก่การระลึกชาติคอยหลังไปได้ไม่จํากัดระดับว่าสมัยก่อนในเวลาที่จะระลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนักแต่ว่าเพราะว่าไอจีพีโซิเวเซใสอีกถึงคล่องตัวแล้วการระลึกชาติรับเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้ อยู่ตูปปาดิญญารู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนิ๊ปั๊บรู้ได้ทันทีเห็นคนในสัตว์ที่ปรายกฏเฉพาะหน้าที่ว่าเดิมทีเข้ามาจกไหนมารู้ได้ทันทีภาพปรกอาตีตามสัญญารู้เรื่องราวในอดีตของคนลสัตว์อนาคตตามสัญญารู้เรื่องราวในอนาคตต่อไปของคนละสัตว์ปัจจุบันนำสัญญารู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนสัตว์และพื้นที่เหมือนกัน แย้ถ้ากรมตายานรู้กฎของกรรมของคนและสัตว์รับความสุขความทุกข์ก็อาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยท่านบอกว่ามันแจ่มใสแล้วก็แคล่อ,อ,องว่องไวดีมากแต่กําลังใจของท่านบอกมันแจ่มไม่พอนี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอสร้างความสงสัยเชื่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดีแล้วสิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจรารณาเสมอว่ามันเป็นอุปาทานหรือเปล่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วก็ไปคุยชั้นใดที่ไปุกยานจัะงชั้นใดผูกเปนิวาสานุสติญาณจัะแล้วก็วามาโมเมาเจหลบโมโตสัน ความรักความกธอีฉาและสัญญาไม่เที่ยงั้นโอ้นี้มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองไว้เสมอเรงว่าจะคบกับความชั่วเข้ามาไว้เห็นเวลาได้อะไรท่านก็มายอมเชื่อตัวของท่านท่านต้องสอบสวนตลอดเวลาต่อมาท่านบันเทไว้ว่าในการต่อมากรรมฐานนิมิที่ได้ไว้ที่ได้ต่อมาก็ทําให้จมใสชัดเจนมากขึ้น นี่ท้อง้โสดกันท่านบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้แนตะ่มันใช้ไม่ได้มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวันทุกวันทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาบ้าน้รงตรวจสอบท่านบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่งว่าเมื่อเวลาของทั้งหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไปเพื่อให้กรรมฐา,านทั้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้น มันไม่ใช่ดีแต่ทิฏฐิจุภยานอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสผ่องใสขึ้นก็ให้บำเพ็ญบารมีสิบให้ครบถ้วนให้มีกำลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมีสิบให้ครบถ้วนย้ายคลาดถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมีสิบอารมณ์มันจะเศร้าหมองความแจ่มใสของยานได้ฌานที่จะดนันได้มันจะเศร้าหมองไปให้สันเิตไว้ แล้วก็นอกจากบารมีสิบแล้วเคยตั้งอยู่โดยก็มีหารสี่เป็นปกติแล้วก็แช่เจริญสุปกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้อภิญญาที่ได้ไว้จะแจมใสชัดเจนขึ้นแล้วก็เคยให้อิยศัตริย์ไปแล้วทำไมอย่างนั้นอริยศัต์นี่ถือว่าเป็นมิปัสนายานขั้นสูงสุด จงใช้อะไรอภิญญาก็ดีแล้วก็บารมีสิบก็ดีตรมีานสี่ก็ดีอสุภกรรมฐานก็ดีบรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับปริยสัจสีอยู่ตลอดเวลาย้ายคาดจากจิตทำได้ไหมล่ะโอ้มองเวลาหมดจแล้วสินะ เอาลเปน็นว่านับตั้งแต่ต่อนี้ไปเรื่องของท่านโพธิเทวนี่ผมจะไม่อธิบายเลยมากจะเล่าจะลุยจะขึ้นไปนัางอธิบายอีกสิบพัสเศมันก็ไม่หมดเวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาทสี่แล้วก็วขอทนานหลายพยายามท่งกําลังใจของท่านตามที่ท่านมีกําลังใจอยู่ <c oughs> เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ก็อย่าถือว่าจะต้องทําได้ทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นกําลังของแต่ละบุคคลถ้ากระสิงใดได้เกินนี้กาลังของเราก็มีสายของเราถ้า <c oughs> เราไปทําเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับเป็นเรวลงฉะนั้นขอบรรดาตพิสุสงและสมณีนทั้งหลายก็ตั้งวาสุกอบาสิากาตรงตั้งใจไว้วา่าเราทําความดีเพื่อพระนิพพานกันอาตาราตอน,นี้ไปขอทุกท่านจงทรงกายตามอิทธิยาบทที่สี่ พิจารณาประธรรมคำสั่งสอนขององค์งงสมเด็จพระนินสีจนกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี